สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านสงแมวนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บางคนอาจสิแปลกใจว่าเป็นหยังอันร่องมันแก้วม่วงโอกินาวานะครับรวมมันแก้วม่วงหวานบานิดเคอร์คือหกแท่นะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับ แล้วมันเป็นวิธีที่ ทำให้หัวมันแก้วเฮาดกนะครับคลิปนี้เอ่อเทคนิคนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะหน้าฝนนะครับโดยเฉพาะฝนที่ตกชุกๆจริงๆนะครับสำหรับมันแก้วม่วงหวานโอกินาวา นะครับอันนี้นะครับมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆว่าเขาเอาผ้ายางมาคลุมร่องมันแก้วนะครับในหน้าฝนเพราะว่ามันแก้วไม่ได้ต้องการน้ำมากหลายนะครับแต่เมื่อเขาบ่อยากลงทุนนะครับเนาะเขาหาวัสดุ ตามธรรมชาตินี่แหละครับ เดี๋ยวเช็ดจังใดเดี๋ยวมาเบิ่งครับเดี๋ยวบอนี่จะพาเห็ดครับไปเลยครับผม นี่ครับ คือเทคนิคในการเฮ็ดมันแก้วม่วงหวานโอกินาวาของบาวนิด ให้มันดกเนาะครับเนาะให้มันงามนะครับนี่คือถ้าเขาปลูกหน้าฝนนะครับเนาะ เขาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับเฮ็ดแบบใดครับต้องเอาใบไม้มาอึบครับ นี่คือสูตรบ่เคยเฮ็ดจากไสมาก่อนครับใบไอ เฮ็ดอยู่เผาคานะครับ ให้เอาใบไม้มาอืบน้ำแนวมานี่ครับนี่ เพราะว่าหยังเนาะครับเนาะเพราะว่าฝนตกลงมานะครับฝนแห้งสำใดมันก็สิบ่ถืกดินทุกเม็ดมันจะถืกใบไม้ใบไรแน่ นะครับและก็เป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งครับ ให้อัน อันมันแก้วเฮางามเนาะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นี่อยากให้เอากกผักกระสร้างเด้อครับเด้อ หรือว่าใบสาบเสือนั่นครับอันนั้นมากแห้งครับ มากแห้งอีหลี เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดแบบใดเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ต้นสาบเสือเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเอาต้นสาบเสือนี่แหละครับไป เอ่อ กกมันแก้ว นะครับเนาะ เอามาไว้แบบนี้ครับ มีเยอะเท่าไหร่เอาเยอะๆเลย มัน เป็นการประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็จะ ได้ต้นมันแก้วที่ สวยงาม พอเอือพอพอ หยุดไป เดี๋ยวมันจะสวยงาม ครับ
จะเบียดบ้าน แต่ก็เลยที่สอง วันนี้นะครับ เรียบร้อย อาจจะต้องให้ก็ ยา ดินละ ใจไล่ที่เลยต่อสี ต่อไล่ สองร้อยกิโลต่อปีต่อไร่เป็นอยู่แบบนี้ ที่สองไร่กับห้าร้อยกิโล ที่ใจกับสองร้อยกิโล ลดสภาพ โลก โลกที่ เอาทะเบียนบ้านใจ เป็นประชาชน เรียบร้อยคือเรื่องนี้แบบว่าสำหรับโรงเรียนเป็นเรียน คือโบราณ ตัวตัวทองทอง ว่างลูก ว่างลูกต่อ ทั้งเหลือ เอาว่างกับลูกแดง กับตัวกอง หายใจฮักตรงขาเต่าฮักตรง ยาว่างเอาไว้ บ่ได้ไปโรงเรียน ได้ลาลูกหลาน ตรวจสอบตรวจลายมือกับผมเรียบร้อยแล้ว บริเวณ ทำความสะอาด จากอโลกละล่า เป็นแบบเรียบง่ายให้ถูกให้ช้า ก็อโลกละล่าได้ มีเรื่องเป็นเรื่องยากมีเรื่องยากที่จะเป็นไป
สลินที่
โลกแยกเป็นหัวหน้า ภาคใต้ ไปยก ที่ห้อง แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นภาษาที่เมื่อผู้ใดที่อยากรับบุญเพิ่มเติมครับ ที่ หัวหน้าคุ้มครองเรียบร้อยแล้ว ควบคุมให้ใจหน้ากากอนามัย รัฐมนตรีกระทรวงสาธ คือคนก็ได้อยากใจก็ได้อยากสอบก็ได้ แล้วแต่วิธี แบบใดเป็นเพียง ใส่ แบบใดบ่เป็นเพียง
นี่นะครับเนาะนี่คือกกสาบเสือเลย เอฟ ซี
บ่มันที่เป็น
นี่ครับกกสาบเสือ
ก็บ่ยกเลิก
นะครับเนาะเวลาเขาใส่นี่ ใส่ตามแนวเลยครับ
บ่าวก็ดีว่าก็ที่ลงไปที่กัน
นี่เอฟ ซีนี่ ให้ใส่ ตามแนว
บ่าวไทยข่าว่า
นะครับเนาะ
ไปเรื่อง บุญทอดผ้าป่า
นี่นี่เลย
เมื่อวันที่สามสิบหกวัดราชนิต ประมาณสักแปดเก้าโมง เปิดเรื่องที่
นะครับ ถามว่าใส่หลายสำใดยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งเยอะยิ่งดี ใส่ให้ทั่วเลยแหละครับ
หัวหน้าส่วนราชการ
นะ ก็ ให้เราทำอย่างนี้นะครับถ้าทำได้ นะครับใบก็ให้ใบสาบเสือนะครับ นี่คือเขาเรียกว่า เราคลุมดินนะครับ คลุม หลังจากนั้น สี่ห้า วัน ใบสาบเสือนี่ก็จะตายแห้งลงไป ต้นมันแก้วม่วงหวานก็จะขึ้นมาเดี๋ยวจะสวยยังไงเดี๋ยวเราคลิปต่อไปเรามาดูกันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ